สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ PED Production อ่าและในวันนี้นะครับเรามาพร้อมกันกับบอร์ดเกม CS File สืบแฟ้มคดีปริศนานั่นเองนะ ซึ่งหนึ่งในห้าคนของเราเนี่ยต้องบอกเลยว่ามีหนึ่งคนที่เป็นฆาตกรแอบแฝงอยู่นั่นเองครับผม ซึ่งเราต้องมาจับหากันให้ถูกว่าใครเป็นฆาตกร แล้วมาดูกันว่าแต่ละคนเนี่ยจะโกหกกันเก่งและเนียนขนาดไหน ผมเชื่อว่าคุณผู้ชมบางคนอาจจะยังไม่รู้กติกาของเกม CS File งั้นเราไปรับชมกันเลย
ทีมผู้สืบสวนจะต้องหาให้ได้ว่าใครคือฆาตกร พยานจะรู้ว่าใครคือฆาตกรแต่ไม่รู้หลักฐานต่างๆ ทุกคนจะมีหนึ่งสิทธิ์ในการไต่สวน การ์ดทายเหตุการณ์จะช่วยใบ้ทำให้การสืบสวนง่ายขึ้น ทีมผู้สืบสวนจะเป็นฝ่ายชนะเมื่อรู้ว่าหลักฐานอุปกรณ์และฆาตกรคือใคร แต่ถ้าหากพยานถูกฆาตกรจับได้คดีจะพลิกและฆาตกรจะเป็นฝ่ายชนะทันที ดังนั้นพยานจะต้องใบ้อย่างแนบเนียนที่สุด
อ่าเอาละครับ ตอนนี้เราก็ได้แจกการ์ดตัวละครของแต่ละคนไปแล้ว แจกการ์ดที่เป็นอุปกรณ์ในการฆ่า แล้วก็แจกการ์ดสิ่งที่อยู่ในที่เกิดเหตุของเรานั่นเอง ซึ่งเดี๋ยวเราจะให้ผู้ที่เข้าร่วมเล่นเนี่ยได้ลืมตาเพื่อมาดูการ์ดบทตัวละครของเรานั่นเองครับผม อ่า ทุกคนลืมตาได้ครับ อ่าลืมตาครับ อ่าแล้วดูการ์ดได้เลยดูการ์ดของเราว่าเราเป็นบทอะไรนะครับผมลืมตาก่อนดูการ์ดนะครับ
พระผู้เป็นเจ้าโปรดอวยพร
จดจำไว้ให้ดี จดจำไว้ให้ดี
ฉันรู้ฉันเห็นค่ะ อย่าคิดว่าฉันไม่รู้นะ
อ่ะเดี๋ยวเรามาเปิดการ์ดใบแรกกันเลยดีกว่าไหมครับ พร้อมไหมทุกคนพร้อมไหม และสถานที่เกิดเหตุของเรานั้นก็คือ
จากสิ่งที่การ์ดทายเหตุการณ์บอก สถานที่เกิดเหตุคือโรงแรมหรูแห่งหนึ่ง สาเหตุการตายเกิดจาก อุบัติเหตุ สีหน้าของเหยื่อดูเจ็บปวด ในที่เกิดเหตุมีอากาศชื้น
เดี๋ยวผมจะได้ให้นะครับ ฝั่งคุณแตงโมเนี่ยอุปกรณ์ที่ใช้ฆ่าจะมีเป็นเข็มฉีดยากระบองไฟฟ้าแล้วก็การฝังที่ใช้ในการฆ่า ส่วนของคุณณนนท์เนี่ยจะมีเป็นไม้ขีดไฟอะมีบ้า แล้วก็น้ำสกปรก ส่วนของคุณเนยเนี่ยจะมีเป็นถุงพลาสติกครับสุนัขบ้าแล้วก็หมอน ส่วนของคุณดีมจะมีเป็นเทปกาวเลื่อยไฟฟ้าค่าหั่นศพครับผม ส่วนของคุณบอลนั้นจะมีเป็นยาเม็ดนะครับผมแล้วก็รองเท้าสเก็ต แล้วก็วัตถุระเบิดนั่นเอง
ชิปไง อุบัติเหตุก็อาจจะเป็นรองเท้าสเก็ต เล่นสเก็ตมันสร้างอุบัติเหตุขึ้นมา แล้วก็ไปเล่นชิป
อากาศชื้น
อากาศชื้น
มันฟองไงมันชื้น มันถอดออกมา
ลองนึกลองนึกดู
น้ำสกปรก
น้ำ
หอบเอาเข้าโรงแรมยากอะไร
แต่เขาบอกว่าเป็นอุบัติเหตุนะฮะ
เป็นอุบัติเหตุสาเหตุการตายสีหน้าของเหยื่อเนี่ยเจ็บปวดมาก
เห็นไหมมันเข้าเลย นี่
อ่ะคุณก็แทง
สเก็ตกับชิป เอาก็หาพวก
เนยคิดว่าใครครับคุณเนย ลองนึกดูลองนึกดู
เจ็บปวดโรงแรมอุบัติเหตุ
อ่าคิดว่าใครคิดว่าใคร
อาจจะเป็นคุณแตงโม
คุณแตงโม อ่า เป็นของอะไรครับผมที่คิดว่าใช้ในการฆ่า
อืม ถ้าเป็นอุบัติเหตุก็คงเป็นสวิตช์ไฟ อืม
อ่ะคิดว่าในห้าคนเนี้ย ผมมีความรู้สึกว่าคนที่โดนจี้จุดที่สุดเนี่ย จะมีเป็นคุณบีมกับคุณบอลแต่มาเริ่มที่คุณบอลก่อนดีกว่าว่า คิดว่าใครเป็นฆาตกรในเกมนี้ครับ ในใจเราเนี่ย
ไม่ใจเราอ่ะ
คือใคร
นันนนท์
นานนท์
นี่ว่านันนนท์
คิดว่าอุปกรณ์ในการใช้ฆ่าเนี่ยเป็นอะไรครับ
อามีบาร์
อามีบ้า เป็นอุบัติเหตุ
ยับ
รั่วไหลใช่ไหมครับ
แล้วอามีบ้ามันจะเข้าไปได้ไง
อ้าวก็คนหมู่มากไงเข้าไปในโรงแรม คนเข้าไปโรงแรมมันคือแบบเชื้อโรคคลัสเตอร์นิเทศยังเคยเกิดขึ้นแล้วคลัสเตอร์นี้จะไม่เกิดขึ้นได้อย่างไร คือ อะมีบาแล้วก็น้ำส้ม
น้ำส้มอ่าในโรงแรมหรู
ใ
น่าสนใจนะเนี่ย
อืม
เหลือประเด็นได้เนี่ย
อะไร
อ่าคุณบีมครับคิดว่าใครเป็นฆาตกรในเกมนี้ครับ
ตอนนี้สงสัยอยู่สองคนค่ะ
อ่า
ไม่บอลก็ณนนท์ค่ะ
บอลกันนะนนท์
บอลอุบัติเหตุใช่ไหมพอมันเป็นอุบัติเหตุปุ๊บก็ไปเห็นของบอลที่มันเป็นรองเท้าสเก็ตพอดี เลยคิดว่ามันน่าจะเข้าข่าย แล้วก็
เข้าข่ายกี่โมง
ใช่ไหม
เข้าข่ายกี่โมงกี่สเก็ตอยู่โรงแรมเหรอ
สิ
หรือยังไง
ก็โรงแรมหรู
มีเคยเห็นเหรอพูด
อาจจะเป็นโรงแรมหรูในแถบ
ก็โรงแรมหรู
แถบอิตาลี
ใช่ครับ
ว้าว
โรงแรมหรูกับชิปไงมันเข้าข่าย
เอาคุณแตงโมเหรอครับ คุณแตงโม
เห็นด้วยกับบีมที่บอกว่าอะไรนะ ชิปพนันเหรอที่อยู่โรงแรมหรูก็เป็นไปได้
ใช่ไหม
โรงแรมหรูก็อาจจะมีลานสเก็ตอย่างเงี้ย
ใช่ไหม
เออพนันกับร้านสเก็ต
ก็เป็นไปได้
โอ้ยบอลดิ้นไม่หลุดแล้วทุกคน เนี่ยดิ้นไม่หลุดแล้วโอ้
พยานต้องช่วยแล้วนะ
เกมมันจะจบง่ายเกินคุณนะ
ความเงียบไปที
คุณบอลบอลเนี่ยกำลังโดนจี้อยู่คุณบอลคิดว่าใครเป็น
อ่ะให้โอกาสแก้ตัว
คือเราก็ยังแบบ
ต้องแสดงความบริสุทธิ์แล้ว
เราก็ยังเชื่ออย่างสนิทใจว่า
นนท์
ว่าแบบความจริงมีเพียงหนึ่งเดียว
หนึ่งเดียว
นันนนท์เต้าอั้นคุณผู้ชม เรื่องมีอยู่ว่า คือแบบคนอ่ะเขาไปเที่ยวสุดสัปดาห์กัน เขาก็อยากจะพักผ่อน แต่การเดินทางมันยาวไกลมาก จนอามีบ้าติดตัวเขาเหมือนเชื้อโรค มาติดตัวเขาเข้าไปที่โรงแรม ไปโรงแรมไปทำอะไร น้ำส้มคลั้น คือแบบชื่นใจ เป็นคลัสเตอร์ เออ อย่างนี้เป็นตรง
พูดได้เลยนะใครอยากเสนอ
ไม่ครับตอนนี้เรากำลังปล่อยให้เขาจัดการเรื่องในครอบครัวกันอยู่
รอบแล้ว
เรื่องในครอบครัวอุ้ยแต่ว่าดูเหมือนทุกคนยังไม่ได้ใช้สิทธิ์กันเลยเรามาใช้สิทธิ์กันหน่อยไหมคิดว่าใครเป็นฆาตกร
ตัด choice
มีใครอยากใช้สิทธิ์ไหมครับ
อ่ะบอลถ้าไม่ใช่มึงกูจะใช้เหรียญ
ขอให้พระผู้เป็นเจ้าลงโทษ
อะไร
ไม่ขีดไฟกับน้ำส้มให้หน่อยถ้าไม่ใช่มึงถ้ามึงไม่ได้เป็นฆาตกร
แสดงความบริสุทธิ์ใจ
เออยังไงเราก็เพื่อนกันกูก็ช่วยนี่ก็แอบสงสัยนะนนท์อยู่
เพื่อนกันมาแล้ว
ไม่ มันยืมมือมันฆ่า
ไม่ขีดไฟกับน้ำส้ม
เอาเอาเลยฮะเอาเลยฮะไม่ใช่
ข้อแก้ตัวอะไรไหม
ไม่มีครับเพราะว่าไม่ใช่
และคำตอบนั้นก็คือเป็นคำตอบที่ผิดครับผม
อะไรมาสงสัยผมอะผมไม่มีอะไรพิรุธเลยอะ
ผมยังไม่ถูกยังไม่ถูกเสียไปแล้วนี่
บอลมันแบบกระวนกระวายอยู่ไม่ได้เลย
ยังเหลือ
ขนาดนี้แล้ว
มีพ่อโยเหรียญเลย
เออ
แน่จริงก็โยน
อะไรอะ
จบเกมเลยเนาะขอพาทาเป็นว่าบอลค่ะรองเท้าสเก็ตกับชิปพนัน
เป็นรองเท้าสเก็ตกับชิปพนันจากเหตุการณ์ที่เราเล่าเมื่อกี้เลย
โอ้ยบอล
เรายังเชื่อมั่น
เกมจบแล้วอย่างนี้เหรอโอ้ย
และสิทธิ์ของคุณบีมนะครับเลือกเป็นรองเท้าสเก็ตและก็ชิปพนัน และคำตอบนั้นก็คือ
นี่ว่าแล้วต้องเป็นบอลพี่รุดหลักฐานมันเห็นอยู่ทนโทษค่ะ
บีมรู้ได้ไงอ่ะเก่ง
แต่เพียงเท่านี้มันยังไม่จบเพราะว่าฆาตกรเนี่ยสามารถเลือกได้ว่าใครเป็นพยาน ถ้าเขาเลือกถูกฆาตกรชนะทันทีนั่นเอง
โอ้ยบอลกระวนกระวายแล้วเนี่ยโอ๊ยเก็บจบเร็วเกิน
คุณบอลคิดว่าใครเป็นพยานครับ ลองลองไล่ตามมา
โอ้ตายแล้วพยานแล้วฉันทำอะไรไหมฉันทำอะไรไหม
คุณแตงโมก่อนอ่ะคิดคิดไหมว่าเขาเป็นพยานเนี่ย
อืมผมดูจากสภาพ ผมดูจากรูปทรงแล้ว
แล้ว
มีความเป็นไปได้สูง
มีความเป็นไปได้สูง
คุณณนนท์เนี่ยก็ค่อนข้างจะเล่ห์เพทุบาย ค่อนข้างที่จะใช้คำว่าตอแหลเก่ง
เก่ง
คุณเนยเนี่ยก็ผมค่อนข้างที่จะว่าไม่น่าใช่
ไม่น่าใช่
สรุปแล้ว ผมเลือก
เลือกเป็น
เกย์
เป็นเกย์
อ่าเลือกพยานเลือกพยานครับคุณบอล
ผมเลือกคุณ
คุณ
คุณ
Watermelon
Watermelon นั่นเองอ่าและคุณโมนั้นก็คือ เป็นพยานครับผมเย้ ถูกต้องถูกต้อง
ที่เขารู้ แต่ฉันก็เก่งมากที่ทำได้ และก็รู้ว่าใครคือพยาน
ต้อง
ฉลาดนะมึงอ่ะ
ทำไมเราถึงคิดว่าคุณโมเป็นพยาน
ทำไมถึงคิดว่าเป็นฉัน
แค่มองตาก็รู้ใจครับ
บอลเป็นอะไร มองตานี่ทำไม งง
ตาก็รู้เลย
บอลมันชอบผู้หญิง
เรารู้แต่แรกเลยหรือเปล่าว่าเขาเป็น
ผมรู้แต่แรกเลย ผมจ้องตาผมก็รู้เลยว่าเขาเป็น
อ่ะเดี๋ยวเรามาสรุปเกมกันดีกว่านะครับ อ่า ในเกมนี้ต้องบอกว่าฆาตกรเนี่ยเป็นฝ่ายชนะ เพราะเนื่องจากฆาตกรเนี่ยสามารถจับพยานได้นั่นเอง เกือบแล้วเกือบแล้วตบมือให้ฆาตกรหน่อยเร็วแล้ววันนี้ก็ทุกคนคงสนุกกันมากพอแล้ว ก็หวังว่าคุณผู้ชมเนี่ยจะสนุกไปพร้อมกับพวกเรานะครับ สวัสดีค่ะ
บ๊ายบายค่ะ